มีพี่น้องหลายคนสอบถามผมมาว่าจารย์ผมอยากจะมีคนติดตาม 100,000 sub จะทำอย่างไรดี ผมนะครับจะมาเล่าให้ฟังครับจากประสบการณ์ของตัวเองที่ทำ YouTube มาแล้วเนี่ยถึง 9 ปีเลยนะครับผมทำ7ข้อนี้มีโอกาสได้ 100,000 sub แน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่ 1 นะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาเผยเคล็ดลับครับผมทั้งหมด 7 ข้อนี้ครับ ซึ่งผมเนี่ยทำเป็นประจำเลยครับนะตั้งแต่ปี 2553 แล้วนะครับนะแล้วก็จะสรุปทุกอย่างมาให้ทุกคนนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำตามได้ทันทีครับ โดยผมขออนุญาตแบ่งเป็นตอนๆครับนะตอนนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ข้อครับนะและอีกตอนหนึ่งตอนที่เหลือก็จะมีทั้งหมด 3 ข้อครับก็จะเป็นครบ 7 ข้อทันทีครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าพี่น้องทุกคนครับทำครบทั้ง 7 ข้อนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอ โอกาสแสนซับอยู่ไม่ไกลแน่นอนครับ ไปดูกันดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเลยอ้าวโอเคครับทำครบ 7 ข้อนี้นะครับ มีโอกาสได้ 100,000 ซับซึ่งเป็นตอนที่ 1 ครับ เริ่มต้นเลยครับ ก่อนที่เราจะทำ YouTube นะ เราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าเราเนี่ยอยากจะเลือกหัวข้อทำวิดีโออะไรดี ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับนะเพราะว่าถ้าเราเลือกหัวข้อที่มันผิด คำว่าผิดในที่นี้คือมันไม่ตรงกับตัวเรา ไม่ตรงกับนิสัยเรา ไม่ตรงกับ character ของตัวเราแล้วเนี่ยโอกาสจะถึงแสน sub มันเป็นไปได้ยากครับผมนะซึ่งผมมีหลักให้คิดเนี่ยทั้งหมด 3 ข้อครับในการเลือกหัวข้อทำวิดีโอครับ หลักของผมข้อแรกครับก็คือให้เราเลือกจากสิ่งที่ตัวเองชอบครับผม นะยกตัวอย่างเช่น มีพี่ท่านหนึ่งครับชื่อว่าพี่เอนั่นเองรู้จักกันนะครับผมนะซึ่งแฟนของพี่เอเนี่ยฮะเขาก็ถนัดในการถักโครเชต์ เพราะฉะนั้นเขาควรจะทำคลิปอะไรดีครับ เขาก็ควรจะทำคลิปสอนการถักโครเชต์นั่นเอง เห็นไหมครับ เราชอบอะไรเราก็ทำเรื่องนั้น ไม่ใช่ว่าเราชอบถักโครเชต์เราจะไปทำคลิปสอนทำอาหารซะงั้น เพราะเห็นว่า ช่องทำอาหารหลายช่องมันมีโอกาสโตได้ไวมากกว่า ซึ่งถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าเราจะทำได้ไม่นานแล้วเราก็จะเลิกทำเพราะว่าเราไม่ได้ชอบมันอย่างจริงจังครับผมนะอย่าสตาร์ทจากจุดที่เราคิดว่ามีโอกาสที่จะได้แสน sub ที่ง่ายที่สุด ให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราคิดว่าเราชอบ ที่สุดหรือว่าชอบที่จะทำมันนั่นเองครับผม นี่นะครับผมช่องของพี่เอครับคิดดูสิครับสอนถักโครเชต์นะซึ่งผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยคนที่ชอบทำโครเชต์เนี่ยก็มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่กลุ่มใหญ่มากนักแต่ตอนนี้เนี่ยครับช่องคลังไหมก็มีคนติดตามแล้วถึง 82,000 คนครับผมนี่นะครับต้องเริ่มต้นให้ถูกครับเริ่มจากสิ่งที่เราชอบนั่นเองครับ ต่อมา มีพี่น้องหลายคนอาจจะสอบถามว่าจารย์ คือผมเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะชอบอะไร แล้วผมจะเลือกทำช่องอะไรดีอ่ะไปดู หัวข้อที่2เลยนะครับ ให้เราเลือกจากสิ่งที่ตัวเองทำเป็นประจำเลย นะยกตัวอย่างเช่นนี่ครับช่องของพี่หมูครับ พี่หมูครับงานที่เขาทำเป็นประจำเนี่ยก็คือการทำขนมทำอาหาร เห็นไหมเขาก็เลย ทำช่องสอนทำขนมแล้วก็ทำช่องสอนทำอาหารนั่นเองครับผม เห็นไหมครับอันที่2ก็คือเลือกจากสิ่งที่ตัวเองทำเป็นประจำนะแทนที่เราเนี่ยจะทำไปแล้วผ่านแล้วก็ผ่านไปเราก็ทำไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเสียโอกาสไปเราก็ทำมันคู่กันไปเลยครับผมนะแล้วก็คลิปได้เอาลง YouTube ไปเลยครับผมดูช่องพี่หมูนะครับ คนติดตาม 170,000 คนแล้วครับผมจากการสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำเป็นประจำก็คือการทำขนมหรือทำอาหารนั่นเองครับผม นี่นะครับเป็นหลัก2ข้อที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับในการเลือกหัวข้อทำวิดีโอเลือกจากสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่าเลือกจากสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือทำเป็นประจำนะไม่ใช่เลือกจากสิ่งที่เห็นว่ามันมีโอกาสจะได้เงินเยอะอันนั้นผิดครับผมนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะผมว่ามันผิดเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบหรือว่าเราไม่ถนัด เราจะทำได้ไม่นานและเราก็จะเลิกทำไปเองครับผม ต่อมาสุดท้ายครับมีพี่น้องบางคนก็อาจจะบอกว่าจารย์ ถ้าสมมุติว่าผมมีสิ่งที่ชอบหลายสิ่ง ผมเนี่ยทำอะไรก็หลายอย่างแล้วผมจะเลือกทำหัวข้อไหนก่อนเลือกทำหัวข้อไหนหลัง คำตอบของผมก็คือนี่ครับ ให้เราเลือกทำทีละหัวข้อ โดยเลือกหัวข้อจากสิ่งที่เราชอบหรือถนัดที่สุดก่อนนะครับ ที่ผมเลือกรูปนาฬิกามาเป็นรูป background มันก็สื่อความหมายชัดเจนเลยนะว่าชีวิตคนเราไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนแก่ นักศึกษาเอ่ย คนทำงานเอ่ยทุกคนมีสิ่งที่เท่ากันก็คือเวลานั่นเองครับผมถ้าเรามัวแต่ ไปทำเรื่องนู้นนิดนึงไปทำเรื่องนี้นิดหน่อยเรียกได้ว่าไม่ได้โฟกัสทำอะไรอย่างจริงจังเลยเนี่ยโอกาสที่ช่องมันจะสำเร็จเนี่ยมันก็จะยากครับ ต่างจากอีกคนนะครับที่โฟกัสทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเลยอย่างเดียวทำไปอย่างเดียวเรื่องเดียวเอาเวลาที่มีทั้งหมดเนี่ยที่เหลือจากการทำงานเนี่ยที่เหลือจากการเรียนทั้งหมดเนี่ยครับ ทุ่มเทลงไปด้วยช่องเดียวเลยเนี่ยครับผมทำเนื้อหาเรื่องเดียวโอกาสสำเร็จมันก็จะมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับผมอันนี้เป็นการพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะครับผมนะให้เราเลือกทำทีละหัวข้อเลยนะครับผมนะถ้าพี่น้องท่านไหนฟังถึงตรงนี้จบปุ๊บเนี่ยครับอาจจะกด pause เอาไว้ก่อนนะแล้วก็ไปนั่งคิดก่อนนะว่าเราเลือกหัวข้อได้หรือยังนะครับผมต่อมาครับ นี่อันดับที่2ครับเมื่อเราเลือกหัวข้อที่จะทำวิดีโอได้แล้วครับ ต่อมาก็คือเราก็จะต้องมาคิดนะว่า ไอ้หัวข้อที่เราจะทำวิดีโออันนี้นะ เราจะทำเนื้อหาวิดีโออะไรดีครับผมนะหลักการง่ายๆของผมก็คือเราต้องรู้ว่าคนดูวิดีโอในเรื่องนั้นๆเนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องอะไรครับผมนี่ เราต้องสืบให้ได้ว่าเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยที่จิ้มมือถืออยู่เนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องอะไรคนนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรเราต้องสืบให้ได้ครับผมซึ่งวิธีการสืบของผมไม่ใช่เอาหน้าไปชะโงกดูเขาว่าเขากดดูอะไรอันนี้อาจจะโดนกระทืบได้ครับ วิธีการสืบของผมก็คือเราก็ไปสืบตามโลกออนไลน์นะครับเราจะทำตัวเป็นเหมือนสับปะรดครับที่มันมีตาเยอะแยะมากมายเลยพยายามสอดส่องดูว่าคนนู้นคนนี้เขาพูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรกันที่มันเกี่ยวกับเราหรือเปล่าและเราก็เอาเรื่องนั้นมาทำเป็นคลิปวิดีโอครับ ส่วนตัวผมครับก็จะใช้มุกแรกเลยนะก็คือไปที่เว็บไซต์ pantip.com ช่อง Search ตรงนี้ครับเราก็พิมพ์มันลงไปเลยคำว่าพิมพ์ในที่นี้ก็คือพิมพ์คำหรือเรื่องที่เราต้องการจะทำลงไปนะยกตัวอย่างเช่นอย่างช่องเมื่อกี้นี้ครับสำหรับพี่ A นะครับผมที่ทำโครเชต์ ผมก็พิมพ์คำว่าโครเชต์นี่ตรงนี้ พิมพ์ลงไปเลยนะครับพิมพ์ว่าโครเชต์เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้น กระทู้ต่างๆที่พูดถึงเกี่ยวกับคำว่าโครเชต์เต็มไปหมดเลยนั่นแหละครับหน้าที่ของเราก็คือตามเข้าไปสอดส่องตามกระทู้พวกนั้นแหละนะเราจะได้รู้ว่าเขาอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับโครเชต์นั่นเองครับผม อันนี้คือมุกแรกของผมครับ ต่อมาครับถ้าพี่น้องท่านไหนเนี่ยทำคลิปลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเราจะมีคอมเมนต์ใน YouTube ที่เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายซึ่งคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์ครับนะไม่ว่าจะเป็นการชมเราทำให้เรามีกำลังใจหรือว่าจะเป็นการแนะนำว่าเราควรจะทำอะไรดีครับผมนี่ครับให้เราเนี่ยไปติดตั้งแอป YouTube Studio เลย นะเพราะว่าเราจะได้เห็น คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่อยู่ในช่องของเราเพียงแค่เราเข้าไปในแอปนี้นะครับนะเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดดูทุกคลิปเพื่อไปดูคอมเมนต์อันนั้นเนี่ยมันเสียเวลาและเป็นการเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าเปิดดูไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเผื่อโฆษณาขึ้นมาเนี่ยเราเอามือไปโดนโฆษณาอาจจะซวยได้นะครับใช้แอป YouTube Studio เปิดดูเลยว่าคอมเมนต์เนี่ยเขามีการพูดจาอะไรเกี่ยวกับช่องของเราบ้างเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรบ้าง นะครับคนไหนชมเราแล้วก็ขอบคุณเขาคนไหนแนะนำเราแล้วก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นนี่แหละมาปรับปรุงหรือเอามาทำเป็นคลิปเพื่อที่จะอธิบายส่วนนั้นอีกรอบหนึ่งครับผม นี่นะครับนะทุกคนไปติดตั้งแอป YouTube Studio เลยผมคิดว่าทั้ง2เทคนิคอันนี้นะครับผมถ้าเอาไปใช้แล้วเนี่ยโอ้โหรับรองว่าเรามีลูกเล่นในการคิดคอนเทนต์อย่างมากมายมหาศาลเลยครับผม โอเคนะครับอันนี้คือข้อที่2นั่นเองครับต้องคิดเนื้อหาออกมาให้ตรงใจกับคนดู ต่อมาครับข้อที่3อันนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยครับนะก็คือการตั้งชื่อวิดีโอให้ชวนคลิกนะครับ ถ้าเราเนี่ยทำคลิปออกมาแล้วนะโอ้โหเนื้อหาสุดยอดนะครับตรงตามที่เราเนี่ยชอบหรือถนัดนะครับทุกอย่าง perfect หมดจัดฟงจัดไฟเชิญดารานักแสดงมาร่วมด้วย นะครับแต่ถ้าคนพิมพ์ค้นหา คลิปเราไม่เจอใน Google หรือใน YouTube นะคลิปของเราอาจจะกระเด้งไปอยู่สักหน้า2หน้า3ของ Google หรือ YouTube แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะได้คนติดตาม 100,000 คนเนี่ยโอ้เป็นเรื่องยากนะครับผม เราต้องตั้งชื่อวิดีโอให้มันโดนครับผมคำว่าโดนมันคืออย่างไรเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับชื่อวิดีโอคืออยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาที่เราอัปโหลดคลิปแล้วเนี่ยเขาจะให้เราใส่ชื่อวิดีโอหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า title นะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็น description หรือคำอธิบายใต้วิดีโอครับผมนี่เลยครับชื่อวิดีโอครับเราต้องใส่ให้มันโดนนะซึ่งวิธีการใส่ให้มันโดนครับจะประกอบด้วยคำสองคำครับผมสมมุติว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับนี่สอนทำต้มยำกุ้งหรือว่าขายต้มยำกุ้งก็ได้นะ คำแรกที่ต้องมีก็คือคำว่าอะไรครับ ต้มยำกุ้งนั่นเอง นะ เราอยากจะให้คนพิมพ์ค้นหาใน Google หรือ YouTube พิมพ์คำว่าต้มยำกุ้ง แล้วเจอคลิปเรา ชื่อวิดีโอมันก็ต้องมีคำว่าต้มยำกุ้งด้วยครับผมอันนี้คือคำหลักนะครับผมนะประกอบด้วย2คำคำแรกคือคำหลัก อยากให้คนไหนพิมพ์คำนั้นแล้วมาเจอเรานะครับเราต้องใส่คำหลักลงไปอย่างเช่นพิมพ์คำว่าต้มยำกุ้งแล้วเจอคลิปเรา ชื่อวิดีโอก็จะต้องมีคำว่าต้มยำกุ้ง ต่อมา เมื่อเราตั้งชื่อว่าต้มยำกุ้งอย่างเดียว ฟังแล้วก็สั้นๆห้วนๆ ฟังแล้วก็ไม่น่าชวนคลิกสักเท่าไหร่ครับเราเลยจะต้องมีอีกคำหนึ่งนอกจากคำหลักแล้วเนี่ยเติมลงไปเพื่อที่ว่าเมื่อคนอ่านเจ้าตัวชื่อวิดีโอเสร็จปุ๊บเนี่ยอยากจะคลิกดูวิดีโอของเราทันทีอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าคำชวนคลิกครับผมโอเคนะมีคำหลักแล้วก็คำชวนคลิก คำชวนคลิกที่ผมจะเติมลงไปเนี่ยเขายกตัวอย่างเช่นรสแซ่บแถวบางแค เผื่อว่าใครนะครับอยากจะหาต้มยำกุ้งทานแถวบางแค พอเจอคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะคลิกดูทันทีเลยนะเพราะว่าคำว่ารสแซ่บปุ๊บเนี่ยมันอ่านแล้วฟังแล้วเนี่ยชวนที่จะคลิกเข้าไปดูจริงๆแล้วก็มีคำว่าแถวบางแคเผื่อว่าใครอยู่แถวบางแคท่าพระวงเวียนใหญ่อยากกินต้มยำกุ้งเห็นคำนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้ว่าอ๋ออยู่แถวนี้เองเดี๋ยวเขาไปกินที่นั่นเลยเห็นไหมครับมันต้องมีทั้งคำหลักแล้วก็คำชวนคลิกเอามาผสมกันกลายเป็นชื่อวิดีโอสุดท้ายแล้วครับชื่อวิดีโอกลายเป็นคำว่าต้มยำกุ้งรสแซ่บแถวบางแค นี่นะครับผมหลักการตั้งชื่อนี้เนี่ยสำคัญมากครับพี่น้องอย่าลืมนะครับต้องประกอบด้วยคำหลักแล้วคำชวนคลิกเอามาประกบกัน นะคำหลักคือคำที่เราอยากให้คนพิมพ์ค้นหาแล้วเจอคลิปของเรา คำชวนคลิกคือคำที่เราเติมลงไปเพื่อที่คนเนี่ยเห็นชื่อวิดีโอเราแล้วเนี่ยเขาอยากจะคลิกมาดูคลิปของเรานั่นเองครับผม ข้อที่3ครับต่อไปครับข้อที่4เป็นข้อสุดท้ายครับผมนะไปดูกันเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยข้อที่4ก็คือเมื่อเรารู้ชื่อวิดีโอแล้วครับเราก็ต้องมานั่งเลือกนะว่าเราเนี่ย จะทำวิดีโอแบบไหนดีครับซึ่งผมนะครับขอสรุปการทำวิดีโอณปัจจุบันปี 2019 เนี่ยมีประมาณ4แบบนะครับที่ผมทำเป็นประจำเลย นะครับไปดูกันดีกว่าครับ4แบบมีอะไรบ้างครับนี่แบบแรกเนี่ยง่ายที่สุดเลย นะแล้วก็ทุกคนทำได้ทันทีก็คือการพูดหน้ากล้องนะอันนี้ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วทำได้เลย แบบที่2ครับก็คือแบบที่เขาเรียกว่าอัดวิดีโอหน้าจอ นะครับก็คือทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอมือถือหรือหน้าจอคอม เราสามารถบันทึกได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอ เสียงบันทึกได้ทุกอย่างครับผมนี่นะครับ ต่อมาครับก็คือแบบนี้ก่อนนะครับผมอัดวิดีโอหน้าจอเหมาะสำหรับ คนที่จะทำคลิปแนวการสอนอย่างที่ของผมนะครับก็ใช้วิธีการอัดวิดีโอหน้าจอหรือคนที่จะทำคลิปแนวเรียกได้ว่าการแนะนำ สินค้าหรือรายละเอียดก็แนะนำได้นะเพราะว่า อัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยมันจะอธิบายสินค้าได้ค่อนข้างละเอียดเลย เพราะว่าสามารถทำเป็น PowerPoint ได้ครับผม นะเหมาะสำหรับครูอาจารย์ หรือแนวการสอนครับแนวนี้ อันที่ 3 ครับก็คือเป็นการทำวิดีโอประเภทถ่ายทอดสดหรือไลฟ์นั่นเอง ซึ่งสามารถไลฟ์ได้ทั้งใน Facebook ใน YouTube จะผ่านคอมผ่านมือถือไลฟ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับและสุดท้ายครับก็คือการทำแอนิเมชันครับผมอันนี้นะครับเป็นการทำวิดีโออีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันสวยงามกว่าแบบอื่นเลยนะ แต่มันต้องแลกมากับความพยายามครับ เพราะว่ามันจะยากกว่าแบบอื่นๆนั่นเองครับผมนะซึ่งถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับบอกว่าโหจารย์ ผมเนี่ยอยากจะศึกษามากเลยเนี่ยทั้ง 4 แบบที่อาจารย์พูดเนี่ย นะแต่ว่าผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้ยังทำไม่เป็นสักแบบเลยทำอย่างไรดีเนี่ยแล้วผมจะทำคลิปลง YouTube ได้เหรอ ใจเย็นๆไว้โยมนะเพราะว่าทั้ง 4 รูปแบบนี้ครับผมได้ทำคลิปสอนเอาไว้ทั้งหมดในช่อง YouTube ของผมแล้วนะไปดูกันได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครบอกว่าจารย์ผมยังพูดหน้ากล้องยังถ่ายวิดีโอด้วยมือถือยังถ่ายไม่เป็นเลย ก็ไปที่ช่องผมครับเสกสรรปั้น YouTube นั่นแหละนะไปในหมวดหมู่ที่ชื่อว่า อุปกรณ์และเทคนิคการถ่ายวิดีโอ นะไปที่หมวดหมู่นี้ได้เลยนะครับ นะวิดีโอมีทั้งหมด 19 รายการครับผมนะนั่งดูครบปุ๊บเนี่ยรับรองการถ่ายคลิปไม่ใช่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปครับผม อันนี้คือเรื่องการถ่ายวิดีโอหรือการพูดหน้ากล้องครับ ต่อมาถ้าพี่น้องท่านไหนบอกว่าโอ้จารย์ผมอยากจะอัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยเอาไว้สอนเด็กนักเรียน หรือว่าทำคอร์สออนไลน์ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ทำไงดีครับจารย์ไปดูที่หมวดหมู่นี้เลยครับ สอนอัดวิดีโอหน้าจอทั้งในคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน นะมีอยู่ 7 วิดีโอครับผมดูเสร็จปุ๊บรับรองทำตามได้ทันทีครับ ต่อมามีอีก 2 อันนะครับก็คือ ถ้าใครบอกว่าจารย์ผมอยากจะไลฟ์สดเนี่ยนะขายของไลฟ์สดเลย จะทำผ่านคอมหรือผ่านมือถือ หรือว่าจะทำผ่านเจ้าตัว Facebook หรือใน YouTube ผมก็ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ที่ชื่อว่าทีวีออนไลน์ใครๆก็ทำได้นะ ผมบอกทั้งข้อดีข้อเสียว่ามันเป็นอย่างไร แต่ละระบบมีลูกเล่นอย่างไร มีการตั้งค่าอย่างไร ผมบอกครบทุกอย่างแล้วครับผมไปดูกันได้เลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 รายการ 6 วิดีโอนั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ถ้าใครบอกว่าโอ้จารย์ผมอยากจะก้าวข้ามไปสู่การทำแอนิเมชันเลย นี่ไปดูหมวดหมู่อันนี้ได้ครับที่ผมสอนเอาไว้แล้วครับ สอนทำ title แอนิเมชันโดย After Effects มีทั้งหมดนิดเดียวเองนะ 58 รายการก็คือ 58 คลิปนั่นเองครับ ใช้เวลาดูประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะ อันนี้ผมอัดแบบละเอียดสอนแบบละเอียดเลย ไปดูแล้วทำตามได้ทันทีครับผม นี่นะครับผมนะให้เราเลือกรูปแบบเลยนะ ว่าเราจะทำคลิปแบบไหนนะเริ่มต้นผมแนะนำว่าอาจจะเลือกแบบการพูดหน้ากล้องไปก่อน เพราะว่ามันง่ายที่สุดครับผม นะถ้าเราต้องการเพิ่มลูกเล่นต่างๆ แล้วเนี่ยก็ค่อยๆศึกษาวิธีการทำในแต่ละแบบ ยิ่งเรามีทักษะในการทำแต่ละแบบนะครับรู้ทุกแบบเลยทำอย่างไร จะทำให้วิดีโอของเราครับดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และก็จะแตกต่างจากคู่แข่งด้วยครับผม อันนี้เนี่ยต้องอยู่ที่ตัวเรานะครับ ทุกอย่างเมื่อก่อนผมก็ทำไม่เป็นเลยสักอย่างครับ แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนั่นเองครับผม วันนี้นะครับพี่น้องท่านไหนครับ ฟังแล้วมีข้อสงสัยอะไรครับ ก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามกับทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ อันนี้เป็นตอนที่ 1 เท่านั้นเองครับ เหลือตอนที่ 2 อีกทั้งหมด 3 ข้อครับ ซึ่งสำคัญมากๆไม่แพ้กันเลย ที่จะทำให้ช่องของเรามีโอกาสได้คนติดตาม 100,000 คนนะครับ เดี๋ยวเตรียมไปติดตามดูในตอนต่อไปได้ครับผมนะ ผมก็ขอบคุณมากครับที่ตามชมกันนะครับผมอย่าลืมนิดนึงลืมบอกเลยกดติดตามช่องด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยติ๊งติ๊งนะมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีครับ หรือถ้าใครครับอยากจะ ศึกษา YouTube ของผมเพิ่มเติม ก็ไปที่เว็บไซต์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับผมเข้าไปเลย อยากจะรู้เรื่องอะไรอย่างเช่นเพิ่มยอดวิว ก็พิมพ์คำว่าเพิ่มยอดวิวลงไปปึ้มก็จะมีคลิปวิดีโอของผมเนี่ยโชว์ขึ้นมาได้เลยครับคราวนี้แหละจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัวว่าหาคลิปผมไม่เจอ เพราะว่าผมรวบรวมไว้ในเว็บไซต์ของผมไว้แล้วครับผมนะไว้เจอกันในตอนต่อไปครับนะขอบคุณมากครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด มีพี่น้องหลายคนสอบถามผมมาว่าจานอยากจะมีคนติดตามเยอะๆทำยังไงถึงจะมีคนติดตามให้ถึง 100,000 ซับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังถึงทำยังไง เอ้ยไม่ทำยังไงทำครบ 7 ข้อนี้ มีโอกาสได้ 100,000 ซับ